วันนี้เรามาขายเบอร์เกอร์สุดเด็ดที่กินปุ๊บตดปั๊บ แถมยังต้องเอาชีวิตรอดจากฆาตกรตด งานนี้บอกเลยขมคออีกแล้ว อย่าดูตอนกินข้าว เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนอันเนี้ย
รับประทานให้อร่อยฮะ เชิญครับขอบคุณครับผมมากครับ
อ่า
อิราชัยไซมาเซ เฮ้ย โยกปะ
ลูก
เฮ้ย เฮ้ย แผ่นดินไหวปะ
เออ
เฮ้ย
ให้ดูแผ่นดินไหว
เฮ้ย
ก็ว่าเฮ้ยกีตาร์กีตาร์กีตาร์ออกก่อนออกก่อนออกก่อน
เฮ้ยเร็วเร็ว กีตาร์รู้มา กีตาร์เร็ว รีบออกมา เร็ว ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมสยองขวัญที่เริ่มต้นจากร้านเบอร์เกอร์อีกแล้ว
เบอร์เกอร์อีกแล้วเบอร์เกอร์โอ้เยอะมากเลย
เบอร์เกอร์ตลอดครับทุกคน โอเค ตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินทางไปที่ร้านเบอร์เกอร์
เออ
เดี๋ยวผมเจอกับคุณ
อันนี้ใครมันนอนเนี่ย
น่าจะเป็นคนไม่มีบ้านเขาเรียกว่าอะไรนะ
homeless homeless
homeless นะครับนะ ก็มานอนข้าง ข้างถนนเลย
เสาไฟฟ้าเลยนะ
แมงวันตอมหึ่งๆเลย
อ่า
ไม่ทราบว่าคุณพี่อาบน้ำครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับ
<laughs> โอ้เขาคงไม่ได้อาบน้ำแล้วมั้งเนี่ย
น่าจะไม่มีที่อาบเนาะโอเค เดี๋ยวข้ามถนนต้องดูรถด้วยระวังรถ
ใช่ โอ้โหป่านนี้มีรถอีกเหรอ
โอเค วันนี้เราก็อยู่กันที่ร้านเจฟเบอร์เกอร์นะครับ
อ่าฮะโอเค
ซึ่งไม่ใช่ร้านของเรา
อ้าวร้านใครอ่ะ
อ่ะร้านของเพื่อนเราเองฮะพอดีเขาจ้างเรามาวันนี้
อ่า โอเค พอดี
สวัสดีเจฟนะครับสวัสดี
อ่าฮะ
พอดีว่ารถไฟฟ้ามันช้านิดนึงอะนะ พอดีว่ามันมีคนไลฟ์สดอยู่แถวสยามอะมันก็เลยมาช้า
เออ คุณนะ
กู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 
<laughs> กัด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 
โอเค ไม่เป็นไรนะครับ คืนนี้ ฉันก็จะมาทำงานที่นายต้องการให้ฉันมาทำก็คือร้านเบอร์เกอร์นั่นเองนะ
อ่า ใช่แล้ว
แล้วก็มันเป็นงานที่ง่ายใช่ไหมเจฟเจฟบอกว่าเป็นงานที่ง่ายมากพี่ชายน้อง
อืม คือหลับตาทำยังได้เลย
ก็คือแบบ ชิวๆอะครับ คือทำมา
<laughs>
3-4 ร้านแล้วกับร้านเบอร์เกอร์อะครับ
เออร้านนี้แบบปกติไปเลย
โอเค ได้เลยเจฟ เดี๋ยวฉันจะตั้งใจทำแบบไม่ผิดสูตรเลยเพราะว่า
อ่า
เจฟอะเขามีธุระนะ เจฟ
อ้าว
อ๋อ
อ๋อ <laughs> ก็นึกว่าหายไปไหนโอ้
<laughs> อยู่ดีๆก็หาไม่เจอ
ย เออ
โอเค ไม่ต้องห่วงทุกคน เพราะว่าเจฟเขามีวิธีการทำไว้แล้ว
อ่า
Simple Burger Meat Burger Big Burger แล้วก็ Good Burger
อ่า
โอเค
คือมีหลายแบบนะทุกคน
แต่ผมไม่รู้ว่าทำไมเจฟถึงมาเปิดแถวนี้
เออ
ทำเลมันแบบ
จะเป็นแบบ street food หรือเปล่า
street ไม่มีคนเลย
<laughs>
มีรถผ่านหนึ่งคัน พี่ชาย เบอร์เกอร์ครับ
สนใจเบอร์เกอร์ไหมครับ
เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์ละเหอะ
เอาไหมครับพี่ พี่เดี๋ยว
อ้าเดี๋ยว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 
พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จอดก่อนเบอร์เกอร์
โอ้
เจฟฉันพยายามจะเรียกลูกค้าให้นายแล้วนะ
เออ
แต่มันไม่มีลูกค้าเลยอะเจฟ
แล้วป่านนี้ใครจะมาลูกค้าจากที่ไหน
มันต้องมีคนหิวดึกๆแบบเราไงเราชอบหิวดึก
อ้าว
คุณครับ
เออไม่ทราบว่า
อุ้ย จะชวนเขาไปกินเบอร์เกอร์แต่ กลขนาดนี้
จะปลุกดีไหมเนี่ย
โอเคเราอย่าไปรบกวนเขานะครับนะให้เขานอนกับแมลงวันไป
อ่าโอเค โอเคครับ
ลูกค้าไม่มีเลยเฮ้ย
เออไม่มีเลยสักตัวเอ้ยสักคน
ไปไหนกันหมดเอ้ยสักคนดิ โอเคขอดูของในตู้เย็นโอ้ก็มี
<laughs> อะไรนะเนื้อเหรอ
เนื้อนะครับเนื้อเบอร์เกอร์แล้วก็
อ๋อ โอเค โอ
อันนี้จะเป็นพวกอ่ะ
้ อุ้ย
ลุ
มาตอนไหนเนี่ย
งมาตรงไหนตอนไหนทางไหนเนี่ยบอกผมหน่อยสิ
เอองงเลย
โอเคไม่เป็นไรนะครับลุงหลุดมาจากสวนสัตว์หรือเปล่าดูหน้า
<laughs> โอ้
บูลลี่ละ
อ่ะบูลลี่เอาบูลลี่ไม่ดีไม่ดี
บูลลี่ไม่ดีนะครับนะทุกคนนะ ลุงรับอะไรดีครับอ่ะ
อ่า simple เบอร์
โอ้ Simple Burger หน้าตาน่าจะกินขนมจีนมากกว่าไม่น่ากินเบอร์เกอร์เลย
เกอร์ <laughs>
โอเค Simple Burger ไม่ยากครับเนื้อชีสเกลือ
ก็มี
pepper ketchup เราจะเริ่มจากไหนดี
แต่ <laughs> อะไรอ่ะ
คุณจะต้องย่างเนื้อด้วยเปล่าวะ
โหต้องย่างเนื้อด้วยเหรอ
ผมทำไม่เป็นนะครับลุงผมขอโทษ
ลุงมาทำเองได้ไหมครับ <laughs> เออ
ลุงค่อยมากินวันหลังได้ไหมฮะ ขอโทษทีนะ <laughs> นู่นไปร้านสะดวกซื้อไปไหมล่ะ
เออนั่นละ
นู่นน่ะเซเว่นเซเว่นไป
นั่นละ เออเออเซเว่นเซเว่นนะ ใช่
ไล่แล้วยังไม่ไปว่ะ
เออสงสัยเราต้องทำให้เขามากิน
อ่ะทำให้เขาละกันนะทุกคนเริ่มต้นที่หยิบขนมปังออกมาครับแล้วก็เนื้อ
อ่า
โอเคเอาเนื้อมา
โหย อันนี้
ร้อนร้อนนะร้อนนะมืออย่าไปโดนนะทุกคนต้องใจเย็นนะฮะขอปิดตู้เย็นก่อน
อ๋ อ อ่าโอเคลุงรอก่อนนะครับลุงมันกำลังย่างนะ
รอแป๊บนึง ฟังเสียงไปก่อนแบบ
อ่า
ASMR
อันนี้เนื้อมนุษย์หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ <laughs> อันนี้เนื้อวัว
<laughs> อ่า
เนื้อวัวของจริงนะ
อ่าอันนี้คือสุกแล้วใช่ปะ
สุกแล้วสุกแล้วเขามันเปลี่ยนสีแล้วทุกคน
อ่า
โอเคต่อไปก็คือน่าจะเป็นอะไรนะครับผมลืม
<laughs>
ชี
ชีส
สแล้วก็เกลือชีส
ไหนชีส อ่า
ชีสแล้วก็
เกลือฮะเบอร์เกอร์ใส่เกลือได้เหรอ
เกลือ ติดเค็มไง
อ๋อ
ติดเค็ม แล้วก็พริกไทย
pepper แล้วก็
แล้วก็ ketchup ก็คือซอสบักเขือเทศ
ketchup อ่าซอสโอ้โห
โอ้โห
<laughs>
คือผมจะบอกว่าที่มันเขียวๆอ่ะ
เออทำไมครับ
มันเป็นสูตรของทางร้านเอง
อ่ามันไม่ได้บูดมันไม่ได้เน่ามันไม่ได้เสียอ้าว
บูด บอกเลยแป้งบูด
<laughs> แต่มันก็กินได้เหมือนกันเลย
แต่มันมีความผสมผสานระหว่างบูดกับชาเขียวครับ
อ่า
เป็นแป้งที่มีกรีนทีชาเขียว
<laughs> มันกลิ่นมัทฉะกลิ่นมัทฉะ
ทานไปทานไป มันจะช่วยเรื่องระบายท้อง ถ้าทาน 1ก้อนก็ยังแบบถ่ายพอคล่องคล่อง
<laughs> อ่าแล้วกินสองก้อน
วันหนึ่งห้ามทานเกิน2ก้อน
ทำไมอ่ะ
ขี้แตก
<laughs>
ขอบคุณครับลุง
เออครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ลืมเคี้ยวมาแล้ว
โอ้โห
อ๋อยำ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 อ่ะ
ยำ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 
ยำ
โอเคเขาบอกว่าเหมือนว่าเขาจะกินเสร็จแล้วเขาก็จะนอนหลับฝันดี
โอ้โหอร่อยอะดิอร่อยดิ
ฝันดี ตื่นมาอึเต็มเตียง
เพื่อนนี่นอนแน่
หูรูดถึงกับเสีย
โอ้โห
ลุงกินแซ่บมากเลยนะ
เออกินแซ่บมากเลย
โอเคยังไงถ้าลุงกินอร่อยก็ฝากบอกต่อคนอื่นด้วยนะครับ
อ่าเบอร์เกอร์ร้านเรานะครับ
เบอร์เกอร์ถ่ายท้องครับ กินแล้วท้องเสีย
เบอร์เกอร์ชาเขียวไม่เหมือนร้านอื่น
เบอร์เกอร์ชาเขียว
<laughs>
โอเค วันนี้เราก็ตอนนี้เราขายไปได้1คนแล้ว
อ่า
ถือว่าแบบบักเจฟเจ้าของร้านนี่เพื่อนเราก็คงแบบไม่เสียใจแล้วที่จ้างเรามา
ก็คงภูมิใจอยู่มั้ง
แต่ไม่รู้อร่อยหรือเปล่า เพราะว่าแป้งเขียว
<laughs>
เบอร์เกอร์จ้า เบอร์เกอร์ เรียกลูกค้าหน่อย
เบอร์เกอร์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 เบอร์
สวัสดีครับพี่
โอ้
โอ้โห
โห
หนวดพี่ดกมากเลยครับ ไม่ใช่หนวดดกดูคิ้ว
โอ้โหคิ้วโคตรหนา
คิ้ว มันเป็นสะพานเลยครับพี่ ไม่เป็นไรเราจะไม่บูลลี่ลูกค้า
อ่าใช่
ลูกค้าคือพระเจ้า ใครที่จ่ายเงินให้เราก็คือพระเจ้า
<laughs> อ่าใช่
รับอะไรดีครับ
เขาบอกว่า
มิดเหรอ
มีเบอร์เกอร์
มิดได้เลยจัดไปครับพี่ชาย เอาแบบมิดมิด
มิด
มันก็พอดีว่าทางร้านเราปรับสูตรใหม่นะฮะพี่
อ่า
ก็จะเป็นแป้งเขียว
เอาแป้งมัทฉะ
แป้งมัทฉะครับผม อาจจะมีกลิ่นนิดนึง
อืมอร่อยอร่อย
ถ้าเจอหนอนก็คือโปรตีน
ใช่ทางร้าน
<laughs> โอเค มิดทำยังไงมิด
มิดก็มีชีสชี
ชีสเกลือ
สเกลือ
ชีสเกลือพริกไทย แล้วก็
special sauce
special sauce อันไหนอะ อันนี้เหรอ
คือซอสอะไรอะ
น่าจะเป็นซอสมัสมั่นหรือเปล่า
<laughs> อาจจะเป็นสูตรลับของทางร้าน
เหมือน สูตรลับน่าจะเป็นซอสแกงพะแนงอะไรพวกนี้นะครับทุกคนนะ แกงกะทิ โอเค แล้วก็อะไรอะ
แล้วก็อะไรอะ
onion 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 หอมหอมหอม
อ๋องั้น
โอเค
โอ้โหทำไมขนมปังมันร้าวๆ
กินแล้วอย่าไปบอกใครนะครับพี่นะ
<laughs> ว่ามันไม่อร่อย <laughs> อ่า
ขอบคุณมากครับนะ
ไอ้ลุงคนเมื่อกี้สงสัยไปบอกต่อไง
บ้าอร่อยบอกต่อไง
อ่า
อร่อยไหมฮะ อร่อยไหม
อะไรไหมอ่ะโอ้กินคำเดียวก็นิ่งเลย
ประมวลผลอยู่ สมองกำลังประมวลอยู่ รสชาตินี้ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนเลยอะพอหนุ่มยังไงก็เก็บไว้ขายฉันต่อวันพรุ่งนี้ด้วยนะอร่อยมาก
โอ้ยนั่นนั่นนั่น <laughs> อันนี้เบอร์เกอร์หรือซุปก๋วยเตี๋ยว
ขอบคุณมากฮะ
ขอบคุณครับบอกต่อได้นะ
บอกต่อบอกต่อบอกต่อว่าอย่ามากิน
เขาบอกว่า
เหมือนจะมีกลิ่นเหมือน
<laughs> เหมือนใครตดอะ
ลุง
ลุงตดใส่หน้าร้านผมเหรอ
คือแค่กินปุ๊บตดเลย
โอ้โหกินปุ๊บตดปั๊บ
เบอร์เกอร์ชาเขียว
<laughs> ตดที่นี่ขี้ที่บ้าน
สูตรแป้งเปรี้ยว คือลุงเขาคือแบบคือเขาท่อตรงเลย
อ่า
กินปุ๊บปวดอึปั๊บ
โอเค
แต่เรามีป้ายอยู่นะเนี่ยว่าห้ามตด
ว่าห้ามตด <laughs> ใครมันว่าห้ามตด
เพราะว่ากินร้านนี้ขี้แตกทุกคน อ่ะหยอกหยอกหยอกลูกค้ามาลูกค้ามา
<laughs> สวัสดีครับ
โอ
โอ้
my god มองตาเหมือนมีใจ
เป็นผู้หญิงด้วย
โอ้โห ดูท่าเดิน
<laughs>
สวัสดีครับสาวสวย
ว้า
รับอะไรที่เบอร์เอ้
ว โอ้ย
ยทำอะไรกินฟรีเลยดีกว่าคนเนี้ย เดี๋ยวผมให้ทานฟรีนะฮะ
<laughs>
สวยขนาดนี้เอาเบอร์เกอร์ไปเลยสวัสดีรับอะไรดีครับสาวสวย Good evening madam Can I help you มีอะไรให้ผมช่วยครับคุณผู้หญิง รอ on the time handsome on the time เขาบอกว่าเขาอยากจะกินเบอร์เกอร์แต่ว่าเหมือนเขาจะได้กลิ่นเหม็นเหม็น
มัน <laughs>
ไม่เหม็นนะ
ใช่ ไม่เหมือนนะ
ก็นิดหน่อยแต่ก็
<laughs>
แถวนี้เหรอ โอเคเดี๋ยวผมจะไปดูให้แล้วกันนะครับ
อ่า
เขาบอกว่าอะไรอ่ะ เขาต้องการแบบไล่เพราะเขาหิวมากเขาต้องรีบทำเลยโอเคเขาให้เราไปไล่ใครไม่รู้น่าจะเป็น อ่ะ
อ่า
เดี๋ยว
ฮะทำไรอ่ะ
พี่
ผมมองไม่ผิดผมมองไม่ถูก
พี่
โอ้โห โอ้โห
พี่
โอ้ โอ
โอ้ พี่จะทำแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้นะครับโอ้
โอ้เฮีย
พี่จะมาทิ้งบอมแถวนี้ไม่ได้นะครับ
เฮ้อ
พี่จะมาปล่อยกุนเชียงยักษ์ไม่ได้นะครับนะ พี่ชาย
กุนเชียงอะ
พูดขนาดโอ้โหทุกคนเรา
หืมโคตรเหม็น
ผมรู้สึกผิดเลยที่ผมไปไล่เขาอะรอเดี๋ยว เรานี่อาจจะเป็นวิธีที่ไล่เขา
อ่าก็คือ
ก็คือเอาน้ำไปให้เขาล้างก้น
<laughs> ไม่ใช่
เพื่อความสะอาด
อ้าว
พี่พอเถอะโอ้โห
เออ
ผมขายของไม่ได้เลยครับพี่
เออพี่มาอะไรโอ้โห
โอ้โหพี่มาทิ้งกุนเชียงดุนกุนเชียงแบบนี้ไม่ได้นะครับ
เออมันไม่ได้แล้วพี่
ขอโทษนะ
นี่ไง
นี่ ลื่น
อุ้ย
ลื่นไปเลย
ยังไงอ่ะเป็นยังไงล่ะเป็นยังไง
โอ้โหลื่นโอ้โห
โอ้โห
พี่ชาย
โอ้โห
กุนเชียง
อย่าบอกนะ โอ้
ยังคาอยู่เลย
<laughs> คอตุ๊ดเลย
พี่ชายพี่ออกไปเหอะครับผมเพราะว่า
แค่ด่า เออ
พี่ทำแบบนี้ลูกค้าผมอ่ะมันจะไม่เข้าร้าน
เออ
เงียบๆพอว่าพี่ตดลั่นปัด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 เลยอ่ะ
<laughs> เออ
ผมจะทำยังไงอ่ะพี่ชาย
เออ
ไปซะ
โอ้ โอ้
โอ้ my god
อ่า
ไปซะ ไปให้พ้น ไป อย่าให้เห็นอีกนะไอ้โอ้โห
โอ้โห โอ
โอ้โหทุกคนแล้วผมจะทำยังไงดีกับก้อนกุนเชียงนี้4ก้อนหรือว่าจะทำเป็นซอสเบอร์เกอร์สูตรใหม่ของร้านเรา
้ ฮ่า
ไม่ดีโอ้แมงวันตอมหึงเลยให้ตายเถอะทุกคน
อืม
อย่ากลับมาอีกนะพี่
เออ get out
ขอร้องล่ะ
เฮ้อ
ไปหาที่เงียบๆแล้วก็ปลดปล่อยกุนเชียงนั้นซะ ทุกคนครับ
แล้ว
ลูกค้าหายหมด เพราะพี่บ่าวคนเมื่อกี้นะ
เออ เออไม่ดีเลยอ่ะ
พี่บ่าวมาเลี่ยราดแบบนี้นะน้
เออสาวหายเลยอ่ะ
องแบงค์ไม่บายใจเลย
<laughs>
ไม่บายใจยามเย็ดเลยนี่ ไม่รู้จะทำยังไงเลย
เออ
โอเค หลังจากที่ไปไล่คนไร้บ้านมาทุกคนนะผมคิดว่าบรรยากาศของร้านเราก็คงไม่ได้กลิ่นละ
อืม อ่า
ถ้าได้กลิ่นก็คือน่าจะเป็น
กินปาก
กลิ่นปากของผมเองนะครับนะ ก็แปรงตลอดไม่รู้เป็นแมงได้ไงนะครับ
<laughs>
อ่ะลูกค้าคนใหม่มา
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีฮะเชิญเลยครับ
เชิญ
นี่คือร้านเบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุดในเมืองนี้ครับผม
เพราะว่ามีอยู่ร้านเดียวนะ
<laughs> พี่ชายรับอะไรดี
<laughs> รับอะไรดีครับ
รับอะไรดีครับเบอร์เกอร์อร่อยอร่อยอย่าทำหน้าชะงนสิ บิ๊กเบอร์เกอร์โอ้โหมันแน่นอนอยู่แล้วเพราะดูจากร่างกายพี่ชายนะ
<laughs> อ่า อ่า
หุ่นกำยำมาดแมนสแลนล่ำขนาดนี้
<laughs>
ก็ต้องจัดบิ๊กเบอร์เกอร์ไปให้พี่ชายสุดหล่อคนนี้เลย
อ่าโอเค
บิ๊กเบอร์เกอร์ก็ต้องเนื้อก่อนทุกคนนะ
เนื้อ
อันนี้คือเนื้อเรานำเข้านะครับนะจาก ฮอกไกโดนะครับเป็นเนื้อวากิวนะครับ
อ่า อ่าโอเค
เป็น A แบบ double A เลยไม่ใช่แค่ A5 นะครับนะ
โอ้โห double A นะ
A5 5 เลยครับผมคือแบบนี่เป็นไงย่างแป๊บเดียวสุกนะครับที่เห็นสีแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะมันจะบูดแล้วฮะ
โอ้โห A5 เลย อ่า โอ้โห
เมื่อทานคู่กับแป้งชาเขียว <laughs> โอเคเขาบอกเลยนะบิ๊กเหรอโอเคต้องเป็นชีสเกลือ
แป้งมัทฉะ อ่า ชีสซอส special
ชีส
ชีสซอส special special
เกลือแล้วก็ special sauce เหลืองๆเหมือน ไม่ต้องพูด
<laughs>
special sauce แล้ว
pickle
ก็คือ pickle sauce ก็คือซอส
ก็ onion
แล้วก็ onion ก็คือหัวหอม
onion แล้วก็ ketchup
ก็คือใส่มันทุกอย่าง
อ่า
พี่ชายผมบอกไว้ตรงนี้เลยนะ
อ่า
ว่าพอทานเข้าไปแล้ว
ว่า อ้าว
ขออย่างเดียว
ทำไม
อย่าตด
<laughs>
เก็บไว้ปลดปล่อยที่บ้าน
อ่า
นะครับขอบคุณมากฮะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณฮะทานให้อร่อยครับครับผม
ครับ
แซ่บๆเลย
แซ่บแซ่บแซ่บอีหลีเลยครับ
รีบกินนะพี่เพราะว่า
เออ
อีก5 นาทีเนี่ย มันจะบูดแล้ว
<laughs> อ่าแล้วพี่
รีบกินรีบกินฮะ
ก็จะปวดแล้วพี่
นะครับนะ ผมรับประกันเลยพี่เดินไม่ถึงนู่นเสาไฟต้นที่ 3มันเล็ดออกมาแน่นอน
<laughs> โอ้โห
<laughs>
<laughs>
โอเคฮะทานให้อร่อยฮะนะ
อ่าโอเคอะไรบอกต่อ
ได้ข่าว ฝากบอกต่อด้วยนะฮะบอกต่อด้วยนะครับผมบอกต่อ
อ่าโอเค <laughs> บอกต่อ
อ่ะหวัดดีฮะพี่ชายโอ้โหไม่ใช่คำว่าพี่ชาย
โอ้โห สวัสดีครับ <laughs> อันนี้อะไร
ใช้คำว่าลุง ลุงรับอะไรดีฮะวันนี้
<laughs> อ่าลุงรับอะไรดีครับ
Good Burger จัดไปครับลุงเป็นยังไงบ้างครับเมื่อวานนะครับที่ทานไปแล้วติดใจใช่ไหม
อ่าโอเค อ่า
ลุงเขาบอกว่าพอดีลุงเขาไม่ถ่ายมา3 วันแล้ว
โอ้โห
ได้รับเบอร์เกอร์สูตรชาเขียว
<laughs>
เลี่ยราดเลย นี่เพิ่งกลับมาจากไปหาหมอเนี่ย
อ่า อ่า
แต่ติดใจไงโอเค
อ่า
จัดไปลุงสั่งอะไรนะ
ฮะ
Good
อ๋อ
Good Burger ก็คือชีส special
ชีส special แล้วก็อะไรอีก
onion
อ่าอันเนี้ย
รับประทานให้อร่อยฮะเชิญครับขอบคุณครับผมมากครับอิราชัยไซมาเซ
อ่า อ่า
เฮ้ย โยกป่ะ
โลก
เฮ้ย เฮ้ยแผ่นดินไหวป่ะ
เออ
เฮ้ย
ให้ดูแผ่นดินไหว
เฮ้ย
ก็ว่าเฮ้ยกีตาร์กีตาร์กีตาร์ออกก่อนออกก่อนออกก่อน
เฮ้ยเร็วเร็ว กีตาร์รู้มา กีตาร์เร็ว รีบออกมา เร็ว
อืม
หลังจากที่เราหนีแผ่นดินไหวกันมานะฮะ
น่า
ตอนนี้ คนนี้มันคือชายไร้บ้านที่มันเคย ปล่อยกุนเชียงอยู่ตรงนี้นี่หว่า
เออ
โอเคเขาต้องการอะไรต้องการจะซื้อเบอร์เกอร์เหรอสภาพไม่น่าจะมีตังค์แต่ไม่เป็นไร
โอ้โห บูลลี่อะเราอะ
ให้โอกาสเขาหน่อยนะฮะ
เออ
โอเคนายอีกแล้วเหรอฉันบอกแล้วว่าให้นายออกไปไม่ใช่ไง
เออแมลงวันตามติดตัว
โอ้โหฉันไม่ใช่คนเลวนะอย่างนั้นน่ะ
เออ
เขาบอกว่าอะไรอะ
เขาบอกว่า มันคุณไม่ต้องอธิบายหรอกฉันสาดน้ำใส่คุณเพราะว่าคุณอ่ะ
ทำสิ่งที่แบบไม่สมควรบนทางเดินนะครับ
เออ เออ
โอเคเขาบอกว่า
นั่นแหละทำไมถึงฉันมาอธิบายไง
อ๋อเขามีเหตุผลที่เขาทำแบบนี้
เออ
มันเหตุผลอะไรก็ตามเถอะมันไม่สมควรที่จะทำแบบนี้
เออเขาบอกว่าฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ทำอีกแล้วเออให้อภัยฉันเถอะ
จะ ทุกคนครับเราจะ ให้โอกาสเขาไหม โอเค ไปได้ละ
เออไปได้แล้วนะ
เขาบอกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะนายก็ช่วย shake hand จับมือเพื่อที่ว่าคืนนี้เขาจะได้นอนหลับแบบไม่มีแบบเรื่องราวกังวล
อ่าฮะโอเค
ถ้าการจับมือครั้งนี้มันทำให้นายนอนหลับ
อ่า
ฉันในฐานะเพื่อนร่วมโลก ฉัน ก็ได้
อืม
เลยเพื่อน
อืมได้เลย
จับแต่อย่านานเพราะฉันมีงานต้องทำ
อ่าฮะ
นี่คือเราและชายไร้บ้าน ยื่นมือมา อ๋อ ยื่น มือ ไปจับ กับชายไร้บ้าน แบบ slow motion
อะไรอ่ะ
แล้วหมุน หมุนเพื่อ ตีลังกาทำไมอ่ะเพื่อน
เออ
นายไม่ต้องทำขนาดนั้นเดี๋ยว ถ้ามันแปลกๆมา
เฮ้ย ไม่นะโอ้โห
โอ้ย ทุกคนครับ ไม่นะ
โอ้โห
ถึงก็แบบงอมเลยอะ
เออ
เฮ้ยเราตุยป่ะเนี่ย
เออตัวยังไง
คือแมงวันตอมเลยนะ
เออ
พี่โอ้โหไม่น่าหลงไปจับมือเลยอะ
เออ
ไม่น่าหลงไปจับมือเลยครับทุกคน ไม่นะ พี่ชาย ให้ตายเถอะ ตายเราตายเสียชีวิตคาร้านเบอร์เกอร์ ให้ตายเถอะทุกคน
เออโอ้
โอ้ ย ลืมตาขึ้นมา ด้วยความโกรธแค้น
กูแค้นกูแค้น
แขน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 
เฮ้ย
แก ฉันจะจัดการแก
อยู่ไหน
ชายไร้บ้าน พบเพียง ก้อนกุนเชียงของมัน มัน ใช่แกใช่ไหม
เออ
<laughs> คราวนี้ฉันจะไม่ปล่อยแก <laughs> เหมือนจะมีคนยืนอยู่กลางถนนนะครับทุกคนผมคิดว่าไม่แน่ใจว่าใช่ชายไร้บ้านที่ตดอัดหน้าเราหรือเปล่า
อ่า
นาย
ใครอะ
คือใคร เดี๋ย
โอ้
ว
ยเดี๋ยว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 ไม่เอาแล้วอะ
ใครเนี่ย ทำไมหน้าเขากลมๆแบบนั้นน่ะ
เออเหมือนเออเออ
เหมือนก้นเลย ช้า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 วิ่งละจ้า
ว้ายวิ่งวิ่งวิ่งเร็ว
ไม่ ฉันไม่รู้ว่าแกเป็นใคร
เออ
แต่แกวิ่งใส่ฉันแบบนี้
โอ้
มันไม่ถูกต้อง
ไม่ใช่มันไม่ถูกต้องแล้ว
ไป
ไปเร็ว
วิ่งเข้าร้าน วิ่งเข้าร้านทันไหม ฉันกำลัง เผชิญหน้ากับ What the fuck มันหายไปไหนเหมือนเขาว่าเขาตามหาเราไม่เจอนะทุกคนโอ้โหแล้วดูการแอบของเราดิ
เออ
โอ้โห แอบแบบ โคตรเนียน
เออ
ไม่เห็นจริงๆหรอ
ฮะ
ฉันไม่เชื่อ <laughs> โอ้โหทุกคน
โอ้ โห
สภาพเหมือนเขาว่าเราน่าจะแอบเขาพ้นแล้วนะ
เออ
โอเคเหมือนเขาว่าเขาไปแล้วอันนี้คือตัวเราที่บอก
โอเค
เราน่าจะรอดแล้วครับทุกคน เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
ข้างๆ
คือ โอ้
อ๋อ
โห
นี่มีแต่กลิ่นหรือมีเนื้อมาด้วยครับเนี่ย ให้ตายเถอะ
โอ้ยพี่
โอเคตอนนี้เรากำลังเผชิญหน้ากับ นักฆ่าฆาตกรตดนะครับทุกคน
อ่า
มีตัวเลือกให้เรา3ตัวเลือก
อีกแล้ว
คืออัญเชิญ ฆาตกรอึมาฆาตกรอุนจิ
อ่า
หรือ บอกให้ชายไร้บ้านมาช่วยเรา
อ่า
หรือ ต่อสู้
ฮ่า
ผมว่า เราหาตัวช่วยก่อน
อ่า
อันดับแรก ตามฆาตกรอุนจิมา ฉันขอ อัญเชิญ ฆาตกรโอ้โหดูก้น ฆาตกรอุนจิ จง ออกมาช่วยฉันด้วยเถิดฆาตกรอุจิ รวบรวมพลังทั้งหมดแล้วก้มตัวลง พร้อมโอ้โห
โอ้โห
อย่าบอกโอ้
โอ้โห
กุนเชียง มันคือกุนเชียง ที่มันกำลังทะลวงออกมา
เออ
กุนเชียงโอ้โห จบงานนี้ผมคงเลิกกินอะไรที่มันเป็นแท่งๆแบบนี้เลย
ดี
ให้ตายเถอะ
โอ้ย
โอ้โหกุนเชียง กุนเชียงกำลังล่วงหล่นลงมา
เออ
กำลังหมุนติ้วติ้วติ้ว อย่าบอกทิศทางของมัน กำลังเข้าใกล้ เข้า เรียบร้อย เต็มคาราเบล
เออ
เป็นไง
เป็นไงล่ะ
หลังจากที่เราอัญเชิญ ฆาตกรอุนจิออกมา
เออ
ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินพร้อมกับฝูงแมลงวัน อย่าบอกว่าเขาคนนั้นก็คือ
คือ
รูปทรงแบบนี้
โอ้
ฆาตกรอุนจิ เขาถือมาพร้อมกับกุนเชียงของเขา
เออ เออ
พร้อมกับฝูงแมลงวันที่เต็มเปี่ยม เดินหน้าด้วยความมาดมั่นพร้อมที่จะพุ่งชนทุกสิ่งอย่าง
เออ
ไม่ว่าอะไรมาขวางเขาก็จะไม่ยอมหยุด เดินไป เดินไป ไม่มี limit ชีวิต เกิน <laughs> ไปครับ ไหน ใครที่เรียกฉันออกมา
เออ
ฉันว่าจะไม่เปิดเผยตัวตนแล้ว แต่มันก็จำเป็น ในเมื่อมีคนขอความช่วยเหลือ ฉันก็พร้อมที่จะมาช่วย
เฮ้ย
แก <laughs> ไม่รอด มา battle กันหน่อย
เออ
ให้ตายเถอะนี่มันฆาตกรอุจิ
เฮ้ย
ไม่น่าเชื่อ <laughs> และแกล่ะฆาตกรตดใช่ไหม แกล้อฉันเล่นหรือเปล่า
เออ
ฉันมีของขวัญที่จะให้แกด้วยนะ
เออ
<laughs> บรรจง รวบรวมแรงทั้งหมดลงไปที่ข้อมือ แล้วทำการ เหวี่ยงไปครับ
โอ้โห
โอ้โหมีแมงวันบินเกาะมาด้วย เหวี่ยงกุนเชียงผ่านหน้าของเราไป ผมได้แต่มองตาปิบๆโอ้นี่มันกุนเชียง ที่มันใหญ่มากๆโอ้โห
โอ้ยิ่งใหญ่มาก โอ้
ประทับหน้า <laughs> เรียบร้อยทุกคน
โอ้
อึ้งเลย อึ้งเลยขอบคุณมากนะครับฆาตกรอุนจิที่ช่วยผมขอบคุณจริงๆฮะ เดี๋ยว เราก็ไม่รอดทุกคน
<chuckles>
เหมือนกับว่าเขาก็กำจัดเราเหมือนกันนะครับฆาตกรอุจิ
ค่ะ
โอเคเหมือนกับว่ามันมีตัวเลือก3ตัวเลือกนะ
อ่า
เราต้องไปลองให้ครบครับทุกคนไปเดี๋ยวไปดู
โอเค
ตอนจบอีก2แบบไปเรามาเลือกทางเลือกที่2ดูนะครับนะ
ไป อ่า
ขอความช่วยเหลือจากชายไร้บ้านครับ
อ่าโอเค
มา ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้านำมา
โอ้โห
ในครั้งนี้ขอเชิญท่านชายไร้บ้านมาช่วยผมด้วยเถิดโอ้โห
โอ้
พร้อมต่อสู้เลยอ่ะทุกคนมา
เออ
I love burger ถ้าเสร็จงานนี้ผมจะเลี้ยงเบอร์เกอร์คุณตลอดชีวิตครับคุณชายไร้บ้าน
เออ
มา battle กันหน่อย
มา
ก้มตัวลงแล้ววิ
โอ้โหเฮ้ย
โอ้
โอ้โห โอ้ย
ด้วยพลังลมปราณทั้งสองกำลังเคลื่อนที่เข้าหากันอย่างรุนแรง
เออ
และเต็มไปด้วยฝูงแมลงวันทั้งสองฝูงกำลังจะมาบรรจบกันในเวลาอีกไม่กี่วินาทีนี้
เออ
ขอให้ทุกคนเตรียมรับแรงกระแทกด้วย3 2 1มา
เออ้
มันรวมกันแล ว
อุ้ยโคตรแรงอ่ะอ๋อ
แล้ว ให้ตายเถอะเหมือนกับว่า เราไม่รอดในการ battle ตดครั้งนี้ครับทุกคน
เออ
โอ้ไม่นะ อย่างน้อยก็ตุยกันหมดอ่ะ
เออ
ก็แลกกันไปอ่ะ
<chuckles>
อย่างน้อยคุณก็ตายเหมือนกันอ่ะ
เอออะ
มันไม่ตาย
โอ้ย
โอเคทุกคนตอนนี้ลองเลือกฉากจบที่3นะเขาบอก
อ่าโอเคเรามาต่อสู้กัน
ต่อสู้ Summon Shitty Shotgun
เฮ้ย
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 อันนี้คือโอ้ย
เอ้ย
อันนี้คืออะไรปืน
ปืนอึ
อุจิ
นี่
พี่ชายผมไม่อยากทำแบบนี้โอ้โห
นี่ นี่ไง
ลูกซองอุจิ
เออ
ให้ตายเถอะ
เออ เออ
ขอโทษนะ
เออ
โอ้โหดูปืนดิ
เออ
ผมไม่อยากถือเลยอ่ะ
<laughs> ถือแล้ว
มันน่าจะดูแบบ หุย
กรอบป้องกัน
มันคืออะไร
โล่มีโล่มี <chuckles>
<laughs> ให้ตายเถอะอุ้ยหลบโอ้ย
เออ
ให้ตายเถอะทุกคนผมพยายามจะ
เออ
โอ
เออ้
มันเข้ามาใกล้แล้ว
เอ้ยอย่าเข้ามาใกล้นะ
พี่ชาย อุ้ย พลังตดของมันรุนแรงมากครับ
เออ
มาขอมาอีกรอบนึงนะทุกคน
มา วิ่งโอ้
แก
เออ เออ
วิ่งตั้งหลักโอ้โหอันนี้ดูคาบดิ
อันนี้คือลูกกระสุนแล้วนะ
คาบเอือ
<chuckles>
เออ
เออ เออถอยก่อนถอยก่อน
วิ่งก่อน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 
วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว
อ้อมนี่แหละวนอยู่อย่างนี้แหละ ให้ตาโอ้โห
โอ้
เรียบร้อยไหม โอ
โอ้ยเรียบร้อย
้
ซ้ำศพไหมซ้ำศพซ้ำศพ
โอ้ my god ทุกคน
เออ
โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วทุกคนเจอกัน
อ่า ฝากด้วยบ๊ายบาย